ชาวราศีเมษ เดือนสิงหานี้มีดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์และดาวเกตย้าย จะส่งผลดีร้ายประการใด ติดตามฟังคลิปให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับอาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับและทาง Facebook นะครับ นี่ครับ Facebook ก็แฟนเพจครับอาจารย์เกรทเทวาพยากรณ์ก็กดถูกใจได้เลยนะครับ และนี่ก็ขอจุดพลุนิดนึงนะครับ เพราะอาจารย์เกรทเทวาครับมีผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่น คนแล้วครับ แล้วก็เลยจะมีการสมนาคุณให้นะครับร่วมสนุกกันได้เลยก็คือ ช่วงท้ายรายการเราจะมีดูดวง หาผู้โชคดีครับดูดวงการเงินการงานและความรักให้ฟรีเลยนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการติดตามกันนะครับ และท่านใดครับที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรกครับหรือยังไม่ได้กดนะครับ แนะนำครับเชื่อเถอะครับกดติดตามสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ YouTube และ Facebook ไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อครับ และไม่พลาดทุกการอัปเดตดวงชะตาครับเพื่อใช้ในการวางแผนล่วงหน้าครับนำไปสู่ความสุขความสำเร็จสมหวังได้นะครับตรงนี้หรือมีปัญหาเราก็แก้ได้เห็นไหมครับมีแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ดีๆกับตัวท่านเองนะครับกดได้เลยนะครับติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์หรืออาจารย์ลักษณ์ฟันธงนั่นเองนะครับที่สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับและท่านใดนะครับ อยากตรวจดวงชะตาครับนึกถึงดวงนึกถึงอาจารย์เกรทเทวาครับแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูดวงชาวราศีเมษนะครับหรือคนเมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดอยู่ลัคนาเมษครับก็มาฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ และนี่ครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเทวดาประจำตัวของชาวราศีเมษคือดาวอังคารครับ โอ้เห็นไหมครับดูท่าครับ ทรงกระบือหรือควายนั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ต้องเป็นพวกลุยๆหน่อยหนักๆหน่อยนะครับแล้วก็ถือขวานด้วยเห็นไหมครับก็แสดงว่าต้องไปทำอะไรบางอย่างนะครับที่มันจะต้องหนักต้องเหนื่อยนะถ้าไปรบยังไงก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วถูกไหมครับหรือถ้าเอาขวานไป เขาเรียกแหละสมมติไปตัดต้นไม้ทำฟืนแน่นอนก็ไม่ใช่งานง่ายๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีเมษเนี่ยก็จะเหมาะอะไรที่กับอาจจะเจอหรือเริ่มต้นในชีวิตนะครับอาจจะเจอเรื่องที่หนักๆยากๆชีวิตต้องเต็มไปด้วยการบู๊การต่อสู้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือจะต้องเหนื่อยหนักกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับเพราะดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารดาวอังคารเป็นดาวนักรบครับนักรบก็ต้องกล้าหาญชาญชัย ต้องขยันต้องบู๊ต้องสู้ต้องลุยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยครับ ถ้าเรามีสัญลักษณ์หรือนิสัยตามที่บอกไปนี้รับรองประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถาบันพยากรศาสตร์นะครับ ที่เอื้อเฟื้อภาพเทวดาพระอังคารสวยๆนี้ให้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ดาวประจำตัวของชาวราศีเมษคือดาวอังคารครับ และดาวอังคารเลขสามย้ายมาเป็นเกษตรในวันที่สิบสิงหานี้ครับ เรียกได้ว่าแต่วันที่สิบเป็นต้นไปนะครับโอ้โหจะเกิดเขาเรียกจุดจังหวะที่ดี ที่ทำให้ตัวเราหนักแน่นมั่นคงเป็นตัวของตัวเองนะครับ เราจะรู้สึกว่ามีพลังในตัวเองอย่างมากมายอย่างมากขึ้นนะครับรู้สึกขยันกระปี้กระเป๋าอย่างบอกไม่ถูกครับพร้อมที่จะลุยกับทุกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นโอ้โหเรียกเลยว่า ชาวราศีเมษนี่รอจังหวะ แบบนี้อยู่ได้เลยนะครับเนี่ยนะเพราะนั้นก็บอกเลยครับให้ลุยนะครับดาวอังคารเนี่ยอีกภพหนึ่งมาจากภพมรณะด้วยนะครับหมายถึงการเดินทางนะเพราะนั้นบอกได้เลยนะแล้วไปร่วมกับดาวมฤตยูนี่ผมบอกเลยนะจะมีการเดินทางแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำไงครับเตรียมตัวล่วงหน้าครับฟิตร่างกายให้พร้อมลดลาอะไรต่างๆนะครับตรวจสภาพให้ดีนะครับตรงนี้อืม ทีนี้ครับเรามาดูเรื่องการเงินกันครับการเงินก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าดีตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วก็เป็นเกษตราธิบดีนะแต่พักองศาแต่เดือนนี้เดินหน้านะครับ อ่าเดินหน้าตั้งแต่วันที่สามสิงหาเลยครับต้นเดือนเลยนะ จริงๆศุกร์สามเนี่ยเจริญยิ่งยศนาแม้เกิดตระกูลต่ำต้อยยกให้เสมอพงพันธุ์จริงๆและตำแหน่งปฐมเกณฑ์นั้นก็คือเป็นตำแหน่งที่บอกได้เลยครับว่าจะเป็นตำแหน่งที่หาเงินได้เยอะครับ หาเงินได้มากมาย อ่าบอกอย่างนี้เลยนะแต่ไปเจอกับดาวราหูครับไม่พอครับไปเล็งกับดาวเสาร์ครับนี่เป็นคู่ศัตรูกันเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ดีหน่อยมีดาวพฤหัสมาช่วยเห็นไหมครับ ในเบื้องต้นเนี่ย ผมเลย ให้ดาวการเงินเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนคนหน้าเศร้าๆนิดนึง เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าหาได้เยอะแต่เก็บไม่ค่อยอยู่ครับประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ อ่าศุกร์ร่วมราหูเนี่ยเป็นเหมือนแบบ อารมณ์อยากจ่ายอารมณ์อยากช็อปอ่ะ แต่ถ้าผมดูเป็นดวงเมืองก็ราศีเมษเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะ อารมณ์ประเทศไทยก็คือเหมือนกับว่าเออสถานการณ์โควิดอะไรเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะครับเหมือนจะควบคุมได้ อ่าเพราะฉะนั้น คนไทยก็เริ่มอั้นนะครับอยากจะเดินทางอยากไปท่องเที่ยวอยากไปช้อปปิ้งอยากใช้เงินเห็นไหมก็เป็นจังหวะที่ใช้เงินได้เยอะแต่ถ้ามองในแง่เศรษฐกิจถือว่าดีครับจะสะพัดมากขึ้นแต่ถ้าเป็นแง่บุคคลนะครับก็ต้องฝากด้วยครับอาจจะมีรายจ่ายเยอะครับ นะครับแต่หาได้เยอะไหมได้เยอะแน่ยิ่งคนทำออนลงออนไลน์นะโอ้ยได้มาเต็มเลยนะครับตรงนี้ ดาวการเงินไปสัมพันธ์กับการเดินทางก็แปลว่าเออเดินทางแล้วจะได้ตังค์อะไรแบบนี้นะครับ ก็ลุยได้เลยครับดาวนี้อยู่ทั้งเดือนพูดง่ายคือหาได้เยอะแต่กังวลเรื่องเก็บแค่นั้นกลัวเก็บไม่อยู่นะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยเมื่อรู้แล้วก็ เตรียมเซฟอะไรไปบ้างก็ได้ไม่ต้องใช้เยอะนะครับตรงนี้เรื่องเงินนะครับ ต่อไปครับเรื่องการงานครับดาวการงานคือดาวเสาร์ครับ แหมในเดือนนี้ยังพักองศาอยู่นะครับตรงนี้ ยังไม่เดินหน้าครับแต่อยู่ในมุมที่ดีครับแต่อย่างที่บอกครับก็ไปเล่นกับดาวศุกร์เลยฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเงินงานงานเนี่ยมันเหมือนมันจะมี คอนฟ lict ขัดแย้งกันนิดหน่อยนะครับ เช่นทำแต่งานไม่ได้เงินทำแต่เงินไม่ได้งานอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้ได้นะครับตรงนี้จะต้องฝากไว้ด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าดาวเสาร์เนี่ยมันยังหมายถึงพวก ความเครียดหรือแรงกดดันนะครับหรืออยู่กับดาวพฤหัสเนี่ย เป็นอะไรที่ไม่ง่ายนะครับอาจจะต้องมีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆหรือก็ยังแฝงไปด้วยความรู้สึกอึดอัดบางประการในเนื้องานเรา แต่ผมพูดได้เลยนะครับว่า มันอึดอัดจริงครับแต่ต้องทำครับทำไปก่อนครับเดี๋ยวดาวเดินหน้าเดี๋ยวดาวย้ายออกจากกัน ดาวพฤหัสดาวเสาร์ย้ายจากกันเมื่อไหร่จังหวะนั้นจะดีแต่ถ้าตรงนี้ไม่ทำตอนนั้นย้ายออกไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมได้ทำคลิปที่ บอกว่าดาวพฤหัสดาวเสาร์เนี่ย เจอกันเมื่อไหร่ย้ายเมื่อไหร่เนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วไปดูย้อนหลังได้นะครับดาวพฤหัสดาวเสาร์เจอกันจะเกิดอะไรขึ้นยังกลับไปดูได้อยู่นะครับตรงนี้มันจะมีบอกวันที่ย้ายออกจากกันนะแต่ก็บอกเลยว่างานอดทนทำไป ที่เห็นตัวช่วยคืออะไรไหมครับดาวอังคารคือเราจะขยันเราจะมีพลังเราจะปะทะเราจะบู๊ในการแก้ปัญหาได้หมดเลยครับอันนี้เราจะเป็นตัวแปรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จครับ นะครับตรงนี้ ผมก็เลยบอกยิ้มได้ครับสู้ๆครับอ่า ต่อมาครับเรื่องความรักครับนี่ครับความรักก็ดาวศุกร์ไงครับไปเล็งกับดาวเสาร์ไปเล็งกับดาวราหูนี่ผมก็ต้องบอกนะครับเรื่องความรักเนี่ยอาจจะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความคิดจิตวิญญาณมีเรื่องการทะเลาะการขัดแย้งกันได้อยู่นะครับตรงนี้ นะ ทำอะไรต้องคิดให้ดีครับผมก็เลยเอาหน้าเศร้าๆหน่อยนะครับเรื่องความรักไม่ไม่ใช่เดือนที่หวือหวาแล้วแต่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหวือหวาดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าความรักให้ประคับประคองนะครับสำหรับคน คนมีคู่นะ อ่าหรือบางคนก็อาจจะไปลุ่มหลงทำอะไรบางอย่าง ทำให้มีปัญหาเนี่ยบางคนก็ อาจจะไปหลงกับคนใหม่ๆผู้หญิงใหม่ผู้ชายใหม่แฟนใหม่กิ๊กใหม่แล้วทำให้นอกใจกันอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับก็ต้องฝากไว้นะครับตรงนี้เรื่องความรักส่วนคนโสดเนี่ย โอ้เนื้อหอมมากนะศุกร์สามนี้เนี่ยโอ้โหแบบไปไหนก็มีแต่คนอยากขอเบอร์ขอไลน์อยากรู้จักไปทั่วนะครับตรงนี้แต่ก็ดูแล้วเนี่ยก็ยังเป็นจุดจังหวะที่ต้องระวังว่าไอ้ที่เจอเนี่ยจะเป็นคนมีเจ้าของครับ ไม่ใช่คนโสดเพราะนั้นก็ต้องค่อยๆเช็คเรียนรู้ดูกันไปนะครับรอให้จังหวะดาวมันแยกแยะจากกันนิดหนึ่งนะมันก็จะดีกว่านี้นะครับ ก็ฝากด้วยสำหรับเรื่องความรักนะครับ ส่วนดาวอาทิตย์เห็นไหมครับ ที่จะย้ายมาตำแหน่งที่ดีมากในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคือกลางเดือนไปแล้วนะครับก็หมายความว่า โครงการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนโปรเจกต์ จะล้อนออกไปเนี่ยทำได้เลยครับหลังกลางเดือนนี้เปิดตัวได้เลยครับเป็นจุดจังหวะที่ดีมากครับ อ่าแล้วเห็นไหมมีดาวพุธมาร่วมด้วยครับวันที่สิบสามไปแล้วเห็นไหมครับ โอ้โหอาทิตย์กับพุธนี่คู่คิดคู่วิชาการบริหาร management ได้ดีเห็นไหม ทำได้เลยนะตรงนี้จะดีมากนะครับ หรือในหนึ่งเนี่ย บริวารเราอะครับโอ้ช่วงนี้รู้สึกขยันแข็งขัน ทำงานดีโอ้โหเรียกว่าเดินทางไปไหนก็นำสู่ความสุขความสำเร็จเนี่ยช่วงนี้นี่บริวารลูกน้องพารวยได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นคุยกับเขาดีๆเจรจาดีๆวางแผนเรื่องการทำงานดีๆนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับ แต่ พอหลังวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาไปแล้วอ่าดาวพุธเป็นอรินะครับจะพูดจะเจรจาอะไรหลังที่ยี่สิบเก้าสิงหาไปแล้วก็คิดก่อนพูดแล้วกันนะครับ ต่อมาเรื่องดาวเกตครับย้ายวันที่สามสิงหาครับ นี่ดาวเกตไปอยู่ในภพลาภะเลยนะครับโชคลาภโชคลาภคุณเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฝันนิมิต เห็น เนี่ยได้หมดเลย นะครับ แล้วออกไปซื้ออ่าอย่าซื้อใกล้ตัวต้องเดินทางออกไปนิดนึงจะนำมาซึ่งโชคลาภ นะครับตรงนี้ นะเพราะนั้น หรือไม่ก็ดาวเกตยังหมายถึงพญานาคได้ด้วยนะครับไปไหว้พญานาคที่วัดเจ้าอามก็ได้นะครับตรงนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ นะหรือไม่เราก็ต้องไหว้พระสวดมนต์ บ่อยๆช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองนำมาซึ่งโชคลาภอาจจะไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคก็ได้อาจจะทำให้เราทำงานหรือทำอะไรไปไหนก็ ติดต่ออะไรแล้วดีมีคนช่วยเหลือสนับสนุน support นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีครับเหมาะกับการที่จะไป สวดมนต์นั่งสมาธิหรือไปปฏิบัติภาวนา จิตใจเราให้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นไปอีกนะครับ เป็นจุดจังหวะที่ดีครับตั้งแต่วันที่สามเลยนะและอยู่ทั้งเดือนเลย นะตรงนี้บอกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเห็นดวงแบบนี้แล้วนะก็บอกได้เลยครับว่า ควรขยันควรลุยงานต้องแก้ปัญหางานต้องเหนื่อยต้องอึดอัดติดขัดไม่ชอบทำไปก่อนนะครับตรงนี้เงินได้มาเยอะพยายามแปรรูปทรัพย์สินไม่เก็บไว้กับตัวเองก็ได้ให้พ่อให้แม่ แปรรูปทรัพย์สินเลยก็จะดีนะครับ บุตรบริวารอันนี้ดีมากเพราะนั้นเป็นจุดจังหวะที่เรียกว่าดีบางอย่างไม่อีกบางอย่างต้องควรระมัดระวังนะครับก็ตามที่ภาพที่เห็นนี้เพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ แล้วท่านใดนะครับที่อยากให้พยากรณ์แบบไหนเน้นเรื่องไหนมีคำแนะนำแบบไหนก็บอกกันได้เลยนะครับอาจารย์เกตเทวาก็ยินดีนะครับตรงนี้ อ่า แต่ทีนี้ครับฟังมาถึงช่วงนี้แล้วข่าวดีแล้วครับตรงนี้ ฉลองครบ สองหมื่น ผู้ติดตามครับ ที่บอกว่าดูฟรีไงครับการเงินการงานและความรักครับ แต่มีข้อแม้อย่างเดียวครับสามารถโทรมาร่วมรายการได้ครับจะเป็นโทรเบอร์หรือโทรไลน์ได้ทั้งนั้นเลยนะครับแต่เป็นตอบตอบสดนะครับ ถ้าทำได้บอกเลยครับโทรได้ ครับค่ะแล้วก็บอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่ชัดเจนได้เลยนะครับผมจะคัดเลือกคนที่ข้อมูลชัดๆนะครับตรงนี้มาตอบให้นะครับ และผมก็จะบอกว่าอ่า add ไลน์หาอาจารย์ได้เลยนะครับที่นี่อ่าแล้วก็ add มานะครับแล้วเราก็จะนัดวันเวลาในการตอบดวงก็ประมาณน่าจะประมาณกลางเดือนสิงหาไปแล้วนะครับตรงนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันนะครับ แล้วท่านใดที่ไม่อยากรอนานครับ ก็ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยที่ขึ้นอยู่นะครับแล้วก็โอนค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับผมจะดูให้หมดครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภ นะแล้วก็สีมงคลเลขมงคลเบอร์มงคลลายเซ็นมงคลนะครับต่างๆความทุกข์ที่มีมาส่งมาเอาความสุขกลับไปได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก่อนจากกันไปครับผมก็ยังมีคลิปถัดไปที่ต่อเนื่องกันครับ อ่า และกดติดตามด้วยนะครับสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อทำให้คุณรู้ก่อนรวยก่อนปังก่อนโชคดีก่อนครับ หรือมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนนะครับเห็นไหมครับมีแต่เรื่องดีๆอย่างแน่นอนครับอาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชน